ผมกดครับ โอเค โอ้ย นี่ผมลอง test ดูนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำสายลิงก์ของ touch screen กับ PLC นะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ และสามารถ ประยุกต์ใช้กับจอและก็ PLC รุ่นต่างๆได้ เกือบ มีพื้นฐานเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ คือลักษณะขั้นตอนนะครับ แล้วก็การ config ค่าในจอนะครับ เราจะมาลอง test กันด้วยนะครับ จอที่ผมใช้นะครับก็เป็น Delta นะครับ แล้วก็ PLC omron นะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูว่า จอแล้วก็ PLC ของเรา มี พอร์ตอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ จอของผมเป็นรุ่น dop ศูนย์ ห้า เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ในแคตตาล็อกหรือว่าคู่มือของจอนะครับ หลักๆเราจะดูของจอนะครับ ก็ไล่ลงมานะครับ นี่ครับ Serial Port นะครับ ปึ๊บ Serial Port ตรงนี้นะครับ ก็จะมี คอมหนึ่ง คอมสอง คอมสาม แต่จอ รุ่นนี้ไม่มีคอมสามนะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขา เขียนมาได้ยังไงตรงนี้นะครับ มันมีคอมหนึ่งกับคอมสองนะครับ คอมหนึ่งก็เป็น อาร์ เอส สองสามสอง คอมสองก็เป็น อาร์ เอส สองสามสอง ก็ได้ อาร์ เอส สี่แปดห้า ก็ได้นะครับ ได้สองอย่าง นี่นะครับ ตรงนี้ สำหรับจอนะครับ อาร์ เอส สองสามสอง ก็จะเป็น ตัว <coughs> เป็นตัวผู้ที่ฝังกับจอนะครับ อันนี้ เรารู้แล้วนะครับว่าจอเรามี อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ ใช้ได้กับจอทุกรุ่นนะครับ เราก็มามาดูพอร์ตแล้วก็เลือกใช้ว่าเราจะใช้พอร์ตอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูของฝั่ง PLC นะครับ PLC เรามันเป็น omron รุ่น ซี พี วัน อี นะครับ ซี พี วัน อี อันนี้จะเป็น connection ของจอนะครับ dop connection นะครับ เป็นคู่มือนะครับ ก็เป็น ซี พี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซี พี วัน อี นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลย มันจะใช้ร่วมกันกับพวก ซี เจ นะครับ ก็ลิงก์ตามนี้เลยครับ ต่อสายตามนี้เลย อันดับที่สอง เราก็ดูที่ PLC นะครับ ว่ามีพอร์ต สองสามสอง รองรับไหม ถ้าไม่มี สองสามสอง ถ้ามี สี่แปดห้า จอเราก็ต้องใช้คอมสองใช่ไหมครับ ที่มันมี สี่แปดห้า ได้นะครับ แล้วก็มาดู wiring ของสาย เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ทุกๆยี่ห้อนะครับ ก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่า wiring ไม่เหมือนกันนะครับ wiring จะต่างกัน อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ receive นะครับ ที เอ็กซ์ ก็คือ transfer ก็คือส่งออกนะครับ จี เอ็น ดี ก็คือ ground นะครับ อันนี้เป็น adapter เก้า pin นะครับ เป็นหัว ดี บี เก้า นะครับ ฝั่ง PLC ก็จะมีตัวเมียฝังอยู่นะครับ เราต้องใช้ตัวผู้นะครับ male ตัวผู้นะครับ ฝั่งจอต้องเป็น female นะครับ เป็นตัวเมีย เพราะว่าเราใช้ คอมหนึ่งมันเป็นตัวผู้ฝังอยู่นะครับ อันนี้ต้องเป็น female สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้า ถ้าฝั่งจอเป็นจุดรับนะครับ ฝั่ง PLC จะเป็นตัวส่งนะครับ เป็น trans ที เอ็กซ์ ดี นะครับ transfer PLC ส่งมาจอก็รับนะครับ เมื่อ จอเป็นตัวส่งนะครับ PLC ก็รับนะครับ มันก็ส่งข้อมูลกันไปมาอย่างนี้นะครับ ลักษณะของ โปรโตคอลแบบ อาร์ เอส สองสามสอง สี่แปดห้า นะครับ ก็จะมี ขาสองเข้าเข้า ถึงกันนะครับ ขาสองเข้ากับขาสอง ขาสามเข้ากับขาสาม แล้วก็ขาห้าเข้ากับขาเก้าของฝั่ง PLC นะครับ แล้วก็ฝั่ง PLC ขาสี่กับขาห้าช็อตกันนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ประมาณนี้ นี้จอ Factory Setting เขาเซตมาอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาตั้ง setting ของ PLC ให้มัน เหมือนกันนะครับ พวก baud rate นะครับ แล้วก็ odd even อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นการ config ค่าของพอร์ตนะครับ ทีนี้เราก็ ไปดูการ wiring สายได้เลยนะครับ เมื่อเรา wiring สายเสร็จเรียบร้อยนะครับทำสายเสร็จเรียบร้อยสายลิงก์นะครับ เราก็จะมาทำการ เขียนโปรแกรมเพื่อจะไปลองนะครับ dop soft นะครับ จอของ Delta dop B ศูนย์ ห้า นะครับ เราก็จะมาเขียนใหม่เลย ขึ้นมาแล้ว ก็โปรเจกต์ใหม่ ก็เลือกรุ่นนะครับ B Series B ศูนย์ ห้า S หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กด next ไปเลยนะครับ อาร์ เอส สองสามสอง อ่า อันนี้เดี๋ยวผมต้อง คลิกที่พอร์ตนี้สิ เพราะว่าผมจะใช้พอร์ต คอม หนึ่ง นะครับ คอม หนึ่ง connection คอม สอง ผมติ๊กออกเลย ผมใช้คอม หนึ่ง ปึ๊บ ก็เหมือนเดิม เลือก PLC นะครับ ปึ๊บ C ซี พี วัน นะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่จริงบางยี่ห้อมันจะขึ้นเป็น C Series มันจะรวมหมดเลยนะครับของ Omron PLC Station หนึ่ง Password Default ของจอนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็แฮกได้อยู่ดีนะครับ เป็น สองสามสอง เจ็ด เจ็ดบิต ปึ๊บเป็น Event อ่ะ โอเค เหลืออะไรอีกครับ ทำไมมันไม่ให้ next อืม เดี๋ยวนะ เอา ขอโทษทีครับ มันไม่ต้อง next แล้ว มัน finish อืม ตกมาตายครับ
ทีนี้เราก็จะมาลองสายลิงก์กันนะครับ ผมได้เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นพอร์ตนี้นะครับ แล้วก็ผมต่อไว้ที่คอมหนึ่งนะครับ ของจอเดลต้านะครับ ผมกดนะครับ โอเค ปล่อย นี่ผมลอง test ดูนะครับ ก็ลิงก์ได้ปกตินะครับ ก็เราสามารถ ทำสายลิ้งนะครับของทุกๆยี่ห้อนั่นแหละนะครับ ก็ทำได้โดยใช้หลักการนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง EngineerBaanbaan เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ